โอ้บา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 โอ้บาบา <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้พบกับบาลาโบบาลาใบ38 นะคะเอานิสสันนะคะ รถใช้งานนะ เน้นเดิมโรงงานมาฝากนะคะ กับคันนี้ปี 2018 ตัว E เครื่อง 2.5 นะ ราคาขาย 357,000 บาทนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ปีแรกผ่อน 2,999 บาทตลอดสัญญาที่ 6,200 บาท เดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันเลยนะคะ เครื่อง 2.5 แบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้ โรเรียวไรหายใจไม่ทัน แบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้นะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่มาดูรอบคันรถสีบรอนซ์เงินสวยๆนะจ๊ะแม็กเดิมโรงงานนะคะ ภายในนะ เน้นเบาะสีครีมนะจ๊ะ ตัดกับสีตัวรถเลยนะคะ เลขไมล์แค่ 95,000 กระจกนะคะ เป็นไฟฟ้า แคปเปิดได้เกียร์ธรรมดามีหน้าจอให้นะคะ สวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดู body รถบ้างนะคะ เน้นเดิมโรงงานท่อก็ยังเดิมเลยค่ะ นี่แผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะจ๊ะเผื่อใครถามหาเผื่อใครแบบเอ๊ะรีวิวรถอีหยังคือมาเห็นเบอร์แผ่นเพจรถอ่ะอยู่มาหน้าอยู่พี่น้องคะอยู่ทุกคันเลยนะคะ ก็นี่ ด้านหลังสวยๆเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าคันนี้กริบมากนะคะอ่ะ ไม่ต้องไปใช้กันแล้วมันแคบพี่น้องคะใครสนใจอยากได้ลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างค่ะเข้ามาโทรเข้ามาแต่จะมาไม่ต้องมาบริการทำเสียงที่ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเราเลยนะแก้ว